สวัสดีครับพี่น้องชาวกะป้อวาไรตี้ครับ คลิปวันนี้นะครับก็จะมา ตอบคำถามนะที่สมาชิกถามกันเข้ามาเกี่ยวกับแหล่งที่ซื้ออะไหล่รถกะป้อนะครับ ว่าสามารถหาได้จากที่ไหนบ้างนะ วันนี้ ก็มาตอบคำถามแล้วนะครับนะเพราะว่าถามกันมาหลายคลิปแล้วครับ คือปกติ ไอ้อะไหล่รถกะป้อเนี่ย มันจะค่อนข้างกระจัดกระจายนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่เขาไม่ค่อยมีขายกันแล้วนะ ก็จะมี อยู่สองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่ว่านำซากจากญี่ปุ่นมาขาย นะก็จะแยกอะไหล่มาเป็นชิ้นๆกับ2ก็คือกลุ่มที่ว่าเขาใช้รถอยู่แล้วครับ แล้วก็ รถมันพังอ่ะคือใช้ไม่ได้แล้วเขาก็จะมาแยกเป็นอะไหล่นะครับ ก็จะมีอยู่2กลุ่มหลักๆ ก็คือเหมือน เป็นคนที่ ขายปลีกอ่ะ ขายปลีกก็คือคนทั่วไป เหมือนทำเฟซแล้วก็ขายของมีอะไรกับกะป้ออยู่เนี่ยไปรับซื้อซากมาแล้วก็มาแยกชิ้นกับ เจ้าใหญ่ๆเลยที่ว่านำเข้ามาโดยตรงเลยอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าให้ง่ายๆนะ อันเนี้ยคือผมอะ ทางช่องเราเนี่ยแหละก็มีกลุ่มอยู่สำหรับ ไว้ให้สมาชิกเนี่ยเขามาลงขาย ทั้งรถทั้งอะไหล่นะครับ ก็เป็นกลุ่มเนี่ยครับกลุ่ม กะป้อมาร์เก็ตนะคนรักรถเก่า ก็คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของช่องเราเองนะครับเป็นกลุ่มผมเอง ก็ ในช่องเนี่ยก็จะมี ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีสมาชิก มาลงขายบ้างนะ ลงเนี่ยเป็นอะไหล่รถแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ ซึ่ง บางชิ้นเนี่ย เขาก็จะอาจจะไม่มีนะครับ ถ้าว่าเป็น เหมือนอะไรขายปลีกอ่ะผู้ที่เอาอะไรมาขายปลีกเองนะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ เพจที่เขาทำเกี่ยวกับรถกะป้อโดยตรงเนี่ยก็จะมี อะไรค่อนข้างเยอะค่อนข้างพร้อม แต่ว่า คนซื้อเนี่ยก็ต้องมีความรู้ความสามารถ ในการดูด้วยนะครับ ดูรถตัวเองเนี่ยในกรณีที่ว่ามันพังจุดไหนอะไรยังไงเนี่ยแล้วก็ สามารถมีความรู้ว่ามันเรียกว่าอะไรประมาณนี้เพื่อที่ว่าเวลาไปคุยไปสั่งของมันจะได้ ถูกต้องตรงรุ่นอะไรประมาณนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นคนใช้ทั่วไปเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับว่า ชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนยกตัวอย่างเช่นตัวผมเลยเนี่ยไม่รู้ ว่าอะไรมันเสีย นะแล้วเวลาจะไปสั่งซื้อเองเนี่ยมันก็ เรียกไม่ถูกไง แล้วที่ของเราเนี่ยมันเสียจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเราไม่ใช่ช่างใช่ไหมอันเนี้ยมันก็เลย จะเป็นปัญหาหน่อยนะสำหรับใครที่อยากจะได้ อะไรเนี่ย มันมีครับอะไรไม่ใช่ไม่มีครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพจให้ดูนะครับเพจที่ ขายอะไหล่โดยตรงนะครับก็จะเป็นเพจนี้ครับนี่ ใหญ่โตอะไหล่ยนต์นะครับ คือเขาอยู่แถวบางบ่อนะบางพลีน้อยนะครับแถวนี้ก็ใครอยู่ใกล้เนี่ยก็ไปเลือกได้เลยแต่ว่าคน ที่ว่าไปซื้อเนี่ยคือต้องรู้ด้วยว่ารถเราอะไรเสียอะไรพังนะครับคือเขามีอะไรเยอะเลยนะครับ อันนี้ ผมไม่มั่นใจว่าผมจะเปิดยังไงนะเดี๋ยวลองให้ดูครับ คือที่ผมเซฟมาเป็นรูปไง นะ ลองดูว่ามันจะปรับได้ไหมนะ นี่ครับพอเลื่อนได้อยู่ครับเนี่ยเขาก็จะมี รถ มือสองอะไรต่างๆครับเกี่ยวกับรถกระป๋อครับเครื่องยนต์ นะ เนี่ยครับมีเยอะเลยครับก็ไปสั่งไปเลือกเอาเองครับ อันเนี้ยคือเราต้องมีความรู้นะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นผมเนี่ยผมเลือกไม่ได้ นอกจากเป็นชิ้น part ต่างๆที่ว่ามันตายตัวอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเครื่องยนต์อะไรประมาณนี้ คือเราก็ ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรยิบย่อยเนี่ยเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับตัวนั้นตัวนี้เนี่ยคือไม่สามารถจริงครับก็อันนี้คือจะเป็นเพจนะถ้าเกิดใครเป็นช่างอ่ะก็คือเข้าไปดูได้ครับที่เพจนี้นะ โอเคอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับไม่ได้จ่ายผมคืออันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่ถามกันเข้ามานะหรือว่า ถ้า บางชิ้นเนี่ยเขาก็ไม่มีนะแบบชิ้นที่ว่ามันเก่าจริงๆเนี่ย ก็ไปติดตามที่ อะไรล่ะ ที่กลุ่มอ่ะกลุ่มผมเนี่ยแหละกระป๋อมาร์เก็ตนะ กระป๋อมาร์เก็ตเนี่ยผมก็จะคอยรวมมาไว้ให้ครับ คอยรวม จากที่สมาชิกขายนะเอามาลงขายไม่ว่าจะเป็นไฟ เป็นที่ปัดน้ำฝนเป็นยางเป็นล้อ อะไรต่างๆเนี่ยนะผมก็จะมารวมไว้ให้ครับ นี่ซึ่งบางคนนี่ผมก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับก็เลยจะไม่ได้ แบบ เอาเฟซเขามาลงโดยตรงนะครับ อันนี้ก็ ต้องเข้ามาดูในกลุ่มนะครับผมก็จะรวบรวมไว้ให้หรือว่าบางคนเนี่ยเอารถมาขายเนี่ย ก็ผมก็จะมาแชร์กันไว้ให้ในกลุ่มสำหรับคนที่รักรถเก่ารถกระป๋ออะไรประมาณนี้นะครับก็มาแนะนำกันนะ ส่วน อู่ซ่อมรถกระปอนะอันนี้คือผมก็แนะนำอู่ที่ผมใช้บริการอยู่แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นอู่ ของอู่ช่างเพชรนะแถว เอกชัย 93 นะครับถ้าใครอยู่ใกล้นะก็ไปใช้บริการกันได้นะครับอู่นี้เขา ค่อนข้างจะแบบ ครบวงจรหน่อยครับทำได้เกือบทุกอย่างนะพี่เพชรเขานะ ก็เนี่ย คืออันนี้ครับก็เข้ากลุ่มนี้เลยพี่เพชรก็เป็นแอดมินอยู่นะครับก็เข้าไปกลุ่มเนี่ยช่างกระป๋ออะไหล่นะแต่ว่าอะไหล่เนี่ย พี่เพชรเขาไม่ได้เป็นคนแบบ นำเข้ามาเองนะเขาก็จะ มีร้านที่เขารู้จักกันอยู่เนี่ย สั่งมาแล้วก็มาซ่อมรถให้เราคือประมาณว่าอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้เป็นช่างไม่มีความรู้เรื่องช่างใช่ไหมเอารถไปให้เขาดูเนี่ยว่าอะไรมันเสีย ถ้า เขามองดูแล้วว่า ตัวนั้นตัวนี้มันเสียเนี่ยเขาจะโทร ให้ร้านเนี่ยเอามาส่งได้เลย อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเราก็ต้องโทรไปนัดนะ บางครั้งนี่ถ้าเกิดแบบไออาการหนักๆเนี่ยอาจจะ ต้องใช้เวลาในการซ่อมนานนะครับเพราะว่าที่อู่เขาเนี่ยก็ ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับนะเพราะเขาซ่อมเฉพาะทางครับซ่อมแต่รถกระป๋อโดยเฉพาะเลยนะครับนะใครที่อยู่ใกล้ก็ได้นะแต่ว่า ถ้าใครต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องยากหน่อยแต่ว่าก็สามารถเข้ามาในกลุ่มเนี่ยไปปรึกษาพี่เขาได้นะครับพี่เขาเป็นแอดมินอยู่สอบถามได้ว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้ถ่ายรูปตัวนั้นตัวนี้แล้วก็โทรไปถามเนี่ยพี่เขาก็ ให้บริการดีนะครับก็แนะนำสำหรับใครที่ ใช้รถกระป๋ออยู่นะแล้วก็ใกล้เคียงนะหรือว่าจะ ข้อความ ส่งรูปส่ง อะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรจะถามเนี่ยก็ ข้อความไปถามเขาได้นะแต่เขาอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับบางครั้งเพราะว่าเขาทำงานนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับแต่ก็บอกว่า บอกไว้เป็นช่องทางสำหรับ สมาชิกที่มีปัญหาเรื่องรถกระป๋อนะเข้าไปกลุ่มเนี้ยคือพี่ๆหลายคนในกลุ่มเนี่ยเขาค่อนข้างจะมืออาชีพอยู่นะครับบางคนก็ไม่ได้เป็นอู่ไม่ได้เป็นร้านนะแต่ว่าเขาทำรถกันได้นะครับในกลุ่มเนี่ยก็มีหลายคนนะครับ โอเคครับ ก็ คงได้อะไรไปบ้างนะที่ผมบอกเนี่ยบางครั้งผมก็ยัง คือเป็นคนพูดไม่เก่งไงก็ออกตัวไว้ก่อนนะถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้แล้วกันนะครับ เนี่ยครับก็ ถ้าเป็น อะไรเล็กน้อยๆเนี่ยมันมีนะครับก็เข้าไปในกลุ่มผมก็ได้นะผมก็จะแชร์ไว้ให้สมาชิก แชร์ไว้ให้สมาชิกได้แบบ หาข้อมูล หา อะไรหาอะไรหรือว่าจะเอารถมาขายเนี่ยก็เข้าไปได้ครับในกลุ่ม กระป๋อมาร์เก็ตนะครับกลุ่มนี้ กระป๋อมาร์เก็ตก็เข้าไปได้ครับ นี่แล้วผมก็จะมีรูปรถ กระป๋อเก่าๆทั้งเก่าทั้งใหม่มาลงเรื่อยๆครับ เพื่อให้สมาชิกได้ศึกษากันนะเพราะว่ารถกระป๋อมันมีหลายรุ่นอยู่นะรุ่น เก่าๆ แล้วก็ใหม่ๆ กลางๆนะครับ มีหลายรูปแบบครับ แล้วก็มีเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้ มันไม่ได้มีแค่ไดฮัตสุนะครับ มีซูบารุ มี Honda มีมิตซู ซึ่งบางตัวก็หายากหาง่ายเนี่ยต่างกันซูซูกิอะไรประมาณนี้มีเยอะครับ ก็เข้ามาศึกษาข้อมูลเข้ามาสอบถามเข้ามาหาอะไร หรือว่าใครมีรถจะขายรถเก่าก็มาโพสต์ในนี้ได้ครับ แล้วเวลาผมว่างๆผมก็จะคัดมาลงช่อง YouTube ให้อีกทีหนึ่งครับสำหรับ ใครที่อยากจะมีรถแล้วก็มาขายนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ มีคำถามอะไร เพิ่มเติมก็ทิ้ง ข้อความไว้ได้นะด้านล่างคลิปนะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ จะได้ มาตอบกันนะครับ เวลามีเวลาว่างๆนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ